นานแสนนานมาแล้วในยุคที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีณป่าหิมพานต์อันลึกลับและงดงามพระโพธิสัตว์ได้กำเนิดเป็นพญาวานรผู้ยิ่งใหญ่รูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งและทรงพลังดุจช้างห้าเชือกรวมกันฝูงวานรกว่า แปดหมื่น ตัวอยู่ภายใต้การดูแลของเขาทั้งหมดอาศัยอยู่รวมกันอย่างสงบสุขในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีต้นอัมพะหรือว่าต้นมะม่วงต้นหนึ่งสูงใหญ่จนเทียบเท่ากับยอดเขาใบเขียวชอุ่มให้ร่มเงาแก่สรรพสัตว์กิ่งก้านของมันแผ่ขยายออกไปทั้งบนบกและเหนือน้ำผลมะม่วงของต้นนี้โดดเด่นกว่าผลไม้ใดในป่าหอมหวานและชุ่มฉ่ำดุจผลไม้ทิพย์ผลมีขนาดใหญ่เท่าหม้อใบใหญ่และมักหล่นลงทั้งบนดินและในน้ำพญาวานรรู้ดีว่าต้นมะม่วงนี้อาจนำภัยมาสู่ฝูงวานรในอนาคตเขาจึงสั่งให้ฝูงวานรกินผลมะม่วงเฉพาะบนยอดไม้ที่ทอดไปในเหนือน้ำและไม่ให้เหลือผลสุกตกลงมาเลยแม้แต่ผลเล็กๆที่เพิ่งเริ่มออกดอกก็ต้องเก็บกินจนหมดเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์มาพบเห็นแต่โชคชะตาเล่นตลกผลมะม่วงสุกผลหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในลังมดแดงได้ล่วงลงสู่แม่น้ำคงคาผลนั้นลอยไปติดอยู่ในข่ายจับปลาของพระเจ้าพรหมทัตซึ่งทรงโปรดกีฬาน้ำที่แม่น้ำคงคาเมื่อเสด็จกลับพระราชาทอดพระเนตรเห็นผลไม้ประหลาดในข่ายจับปลาจึงตรัสถามเหล่าชาวประมงแต่ก็ไม่มีผู้ใดทราบชื่อผลไม้นี้จึงรับสั่งให้เรียกพรานไพรมาถามพรานไพรบอกกับพระราชาว่าผลไม้นี้คือมะม่วงสุกและต้นของมันอยู่ในดินแดนหิมพานต์พระเจ้าพรหมทัตทรงลิ้มรสมะม่วงและโปรดปรานในรสชาติหวานล้ำพระองค์ทรงปรารถนาไปเยือนต้นมะม่วงต้นนั้นจึงรับสั่งให้เตรียมเรือขนานจำนวนมากเพื่อล่องขึ้นตามลำน้ำคงคาโดยมีพรานไพรเป็นผู้นำทางเมื่อเดินทางมาถึงฝั่งแม่น้ำในป่าหิมพานต์พรานไพรก็ได้ชี้ให้เห็นต้นมะม่วงอันสง่างามพระราชาเสด็จขึ้นฝั่งพร้อมมหาชนทรงปูที่บรรทมใต้ควางไม้แล้วก็เสวยมะม่วงอย่างสำราญก่อนจะบรรทมในยามราตรีโดยมีราชบุรุษตั้งยามเฝ้ารอบบริเวณพร้อมก่อกองไฟล้อมต้นไม้ไว้ ยามค่ำคืนย่างเข้าสู่ความเงียบสงัดมนุษย์ทั้งหลายหลับไหลใต้ต้นไม้ใหญ่พระโพธิสัตว์พญาวานรผู้เป็นใหญ่ในฝูงลิงได้พาบริวารวานรทั้ง แปดหมื่น ตัวมายังต้นมะม่วงที่พระเจ้าพรหมทัตทรงปักหลักพักแรมอยู่วานรทั้งหลายกระโจนจากกิ่งหนึ่งไปยังกิ่งหนึ่งเพลิดเพลินกับรสชาติของผลมะม่วงสุกหวานแต่ในยามดึกพระเจ้าพรหมทัตทรงตื่นขึ้นและทอดพระเนตรเห็นฝูงวานรที่กำลังล้อมต้นมะม่วงพระองค์ทรงกริ้วหนักตรัสปลุกมหาชนให้ลุกขึ้นพร้อมรับสั่งเรียกพวกแม่นธนูมาพรุ่งนี้เจ้าจงล้อมยิงวานรเหล่านี้อย่าให้รอดหนีไปได้ข้าจะกินทั้งผลมะม่วงและเนื้อวานร วานรทั้งหลายได้ยินเสียงมนุษย์และเห็นเหล่าทหารถือธนูอยู่รายล้อมต้นไม้ก็พากันหวาดกลัวรีบวิ่งเข้าไปหาพระโพธิสัตว์อย่างสิ้นหวังข้าแต่สมมุติเทพเราจะทำอย่างไรพวกมนุษย์ตั้งใจจะฆ่าพวกเราพระโพธิสัตว์ปลอบโยนบริวารว่าอย่ากลัวไปเลยข้าจะปกป้องพวกเจ้าเองจากนั้นพญาวานรก็วิ่งขึ้นไปยังกิ่งไม้ที่ชี้ตรงไปยังแม่น้ำคงคาและกระโดดไปยังยอดพุ่มไม้ที่อยู่ห่างออกไปราวร้อยคันธนูเมื่อถึงพื้นพระโพธิสัตว์ก็กัดเครือหวายเถาหนึ่งและวัดระยะทางให้เหมาะสมผูกเครือหวายส่วนหนึ่งกับต้นไม้ที่ริมฝั่งแม่น้ำอีกส่วนหนึ่งก็ผูกไว้ที่สะเอวของตนเมื่อกระโดดข้ามมาหมายถึงเครือหวายเพื่อทำสะพานให้วานรเดินข้ามความยาวของเครือหวายกลับไม่พอดีพระโพธิสัตว์จึงใช้มือทั้งสองยึดกิ่งมะม่วงไว้แน่นพร้อมตะโกนสั่งบริวารว่าสูเจ้าทั้งหลายจงไต่ข้ามเครือหวายผ่านหลังข้าไปโดยปลอดภัยวานรทั้งหลายก็ก้มกราบพระโพธิสัตว์ด้วยความสำนึกในพระคุณก่อนจะทยอยเดินข้ามเครือหวายโดยเหยียบหลังพญาวานรทีละตัวจนกระทั่งทุกตัวรอดปลอดภัยในจำนวนนั้นมีลิงอยู่ตนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตชาติของพระเทวทัตพระเทวทัตนี้ก็เป็นผู้ที่ผูกเวรกับพระโพธิสัตว์อดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเรานี่มาหลายภพหลายชาติก็คิดในใจด้วยความริษยานี่เป็นโอกาสที่ข้าจะได้แก้แค้นมันก็เลยกระโดดจากกิ่งไม้ด้วยกำลังเต็มที่แล้วก็เหยียบบนหลังพระโพธิสัตว์อย่างแรงจนพระมหาสัตว์ได้รับบาดเจ็บหัวใจของพระโพธิสัตว์แตกสลายด้วยความเจ็บปวดพระมหาสัตว์ยังคงยึดกิ่งไม้ไว้แน่นแม้จะเจ็บปวดจนเกือบสิ้นแรงแต่ยังยิ้มด้วยความยินดีที่บริวารของตนปลอดภัยพระเจ้าพรหมทัตยังคงเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดจากที่ประทับทอดพระเนตรเห็นการเสียสละของพญาวานรและก็ได้ตรัสกับพระองค์เองว่าวานรตัวนี้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแต่กลับทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสียสละชีวิตของมันเพื่อช่วยบริวารของมันโดยไม่คำนึงถึงตัวเองเลย เมื่อยามรุ่งเช้าพระเจ้าพรหมทัตทรงพินิจดูพญาวานรผู้บาดเจ็บและเหนื่อยอ่อนจากการเสียสละเพื่อช่วยเหล่าบริวารพระองค์ทรงซาบซึ้งในการเสียสละที่ยิ่งใหญ่จึงรับสั่งให้ยกพญาวานรลงจากต้นไม้ด้วยความระมัดระวังพระราชาทรงให้ดูแลพญาวานรอย่างดีโปรดให้คลุมหลังด้วยผ้ากาสาวพัสอาบน้ำในแม่น้ำคงคาป้อนน้ำอ้อยและให้ทายาที่เจียวอย่างประณีตเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดพระองค์ยังทรงให้ปูหนังแพะบนที่นอนเพื่อให้พญาวานรได้พักผ่อนอย่างสบายจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตประทับบนอาสนะต่ำแล้วตรัสถามพญาวานรว่าดูเถิดขุนกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่ท่านได้เสียสละชีวิตเพื่อช่วยเหล่าวานรเหล่านั้นท่านเป็นอะไรกับพวกเขาและพวกเขาเป็นอะไรกับท่านหรือพญาวานรแม้บาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่าข้าแต่มหาราชข้านั้นเป็นผู้นำและผู้ปกครองของพวกเขาในยามที่พวกเขาหวาดกลัวความตายข้าย่อมต้องรับหน้าที่ปกป้องพวกเขาพวกเขาเป็นบริวารของข้าและข้าก็ยินดีเสียสละเพื่อพวกเขาเพราะชีวิตของผู้เป็นผู้นำนั้นมีไว้เพื่อบำบัดทุกข์และสร้างสุขแก่บริวารพญาวานรกล่าวต่อไปด้วยคาถาอุปมาที่ลึกซึ้งว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงปรีชากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ควรปกครองด้วยธรรม ทรงละความลำเอียงและการบีบคั้น ทรงผูกจิตราษฎรด้วยเมตตาและความชอบธรรม การครองราชย์นั้นควรเป็นไปเพื่อความสุขของแว่นแคว้น หาใช่เพื่อตนเองไม่ หลังจากการพร่ำสอนพระราชาด้วยธรรมอันลึกซึ้ง พระมหาสัตว์ได้สิ้นลมหายใจ ท่ามกลางความเศร้าโศกของผู้คน พระเจ้าพรหมทัตตรัสสั่งอำมาตย์ให้จัดพิธีศพอย่างสมพระเกียรติทรงโปรดให้นางสนมนุ่งผ้าแดงสยายผมถือประทีปล้อมรอบศพพญาวานรจนถึงเชิงตะกอน พระองค์โปรดให้สร้างเจดีย์บรรจุกระดูกพญาวานรไว้ที่ป่าช้า และเลี่ยมกระโหลกศีรษะทองคำตั้งไว้ณประตูพระราชวัง เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงการเสียสละ พระเจ้าพรหมทัตทรงยึดมั่นในโอวาทของพญาวานร ทรงครองราชย์ด้วยธรรม และบำเพ็ญบุญจนตลอดพระชนชีพ พระองค์เสด็จไปสู่สุคติในภายหลัง นิทานเรื่องนี้ก็ได้นำเค้าโครงมาจากมหากปิชาดก พระองค์ได้ประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ลิงวายร้ายได้เป็นพระเทวทัต บริษัททั้งหลายก็ได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนพญาลิงผู้เสียสละก็ได้แก่เราตถาคตฉะนี้แล